สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการยืดอายุการใช้งานลู่วิ่งนะครับโดยการเริ่มแรกก็คือตั้งสายพานนะครับทุกเครื่องตั้งได้เหมือนกันหมดก็คือในการไขวิธีเริ่มนะครับปรับความเร็วให้อยู่สักประมาณ 3-5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทีนี้เรามาดูที่สายพานเราสังเกตง่ายๆฝั่งนี้มีช่องว่างนะครับส่วนฝั่งนี้ ไม่มีเลยช่องว่างไม่มีนะครับวิธีไขคือ น้องเขากินฝั่งไหนเราก็จะไขฝั่งนั้นอย่างฝั่งตอนนี้กินอยู่ด้านซ้ายเสียบประแจเข้าไปเลยครับ ไขตามเข็มนาฬิกานะครับทีเริ่มปุ๊บไขทีละนิดนะอย่าเยอะมากไขปั๊บเราก็ดูตัวสายพานว่าเขาค่อยๆคืนไปด้านนู้นหรือยังนะครับ ตอนนี้เขาค่อยๆคืนแล้วก็ไขอีกนิดนึง ปุ๊บ โอเคครับนี่ก็สายพานกำลังขยับกลับคืนมาฝั่งนี้นะสังเกตดูช่องว่างตรงนี้ก็จะลดลงฝั่งนี้ก็จะค่อยๆเพิ่มมากขึ้น นะครับนี่เท่ากันละ โอเคครับวิธีจำง่ายๆนะครับสายพานกินฝั่งไหนไขฝั่งนั้นตามเข็มนาฬิกาเวลาไขค่อยๆไขอย่าไขปืดทีเดียวมันจะทำให้สายพานกินอีกฝั่งไปเลย